เมื่อพูดถึงความผิดลหุโทษ โดยหลักแล้วความผิดลหุโทษก็คือ ความผิดเล็กๆน้อยๆที่มีโทษเบาหรือโทษที่ไม่ร้ายแรง กล่าวคือ ความผิดที่มีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง ถึงแม้ว่าความผิดลหุโทษเนี่ยจะยอมความกันได้นะ หรืออาจจะไม่ได้ก็ตาม ส่งผลให้สิทธินำคดีอาญามาเนี่ยฟ้องระงับไป ความผิดลหุโทษเป็นเพียงการกระทำผิดที่มีข้อควรตำหนิในทางศีลธรรมจากชุมชนเพียงเล็กน้อย เป็นบทบัญญัติสำหรับการละเมิดกฎหมายเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างรุนแรง ประกอบกับผู้กระทำความผิดลหุโทษเนี่ยเองก็ไม่ได้กระทำด้วยจิตใจที่ชั่วร้ายแต่อย่างใด แต่โดยหลักแล้วก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องบัญญัติให้เป็นความผิดเพื่อประโยชน์ในการวางกฎระเบียบกฎเกณฑ์ของการอยู่ร่วมกันในสังคมนั่นเอง ซึ่งก็เป็นการป้องกันและระงับข้อพิพาทระหว่างบุคคล เพื่อมิให้เกิดการใช้สิทธิของตนที่ก่อความรำคาญให้แก่ผู้อื่น โดยทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ความผิดอาญาลุกลามหรือขยายขอบเขตเกินจนไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขได้ โดยผมจะขอยกตัวอย่างมาตราที่เป็นความผิดเกี่ยวกับลหุโทษมาอธิบายให้ฟังเป็นหนึ่งมาตรานะครับ ซึ่งมาตรานี้เนี่ยก็มีความน่าสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงความผิดลหุโทษตามประมวลกฎหมายอาญา ผมจะขอหยิบยกมาเป็นมาตรา 391 นะครับ เพราะมาตรา 391 เนี่ยได้ระบุไว้ว่า ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยก่อนที่เราจะไปอธิบายในส่วนของมาตรา 391 ผมจะขอบอกก่อนเลยว่า ในระหว่างการทำร้ายร่างกายผู้อื่นในกรณีที่เป็นอันตรายและในกรณีที่ไม่เป็นอันตรายนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แม้ว่าการศึกษาความรู้และสติปัญญายังไม่อาจนำมาซึ่งในการแก้ปัญหาได้ ด้วยอารมณ์ที่รุนแรงและซึ่งอาจนำพาปัญหามากมายมาภายหลัง อีกทั้งก็ยังไม่ได้ช่วยให้ปัญหานั้นดีขึ้นมาเลยแม้แต่อย่างใด แต่ก็ยังดีหน่อยที่สำหรับบางคนนั้นก็ยังมีการสำนึกผิดขอโทษก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่กลับกันบางคนนั้นทำผิดแล้วก็ยังไม่คิดที่จะขอโทษ ไม่สำนึกผิดและยังไม่แก้ปัญหา อีกหนำซ้ำยังแสดงถึงความเย่อหยิ่งออกมาด้วย อย่างไรก็ดี การทำร้ายร่างกายนั้นมีหลายมาตราที่ได้กำหนดโทษเอาไว้ และมีอัตราโทษที่แตกต่างกัน สำหรับบทความนี้ขอยกตัวอย่างเป็น2กรณีคือ โดยกรณีแรกเป็นกรณีที่เป็นอันตรายแก่กายและจิตใจ ตามมาตรา 295 ผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นนั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ดังตัวอย่างเช่น แผลแตก มีโลหิตไหล หรือฟันหัก ถือว่ามาตรา 295 นั้น เป็นผลทำให้ทำร้ายร่างกายที่ส่งผลต่อกายหรือจิตใจของผู้ที่ถูกทำร้าย โดยกรณีที่ 2 ซึ่งเป็นกรณีที่ไม่เป็นอันตรายตามมาตรา 391 ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ต้องระวางโทษ โดยตามมาตรา 391 นั้น โดยบาดแผลเนี่ยอาจจะเป็นแค่รอยแผลถลอกขีดข่วน รอยช้ำบวม รอยช้ำแดงที่รักษาไม่กี่วันก็หาย หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังผมอธิบายมาข้างต้นแล้วว่ามาตรา 391 นั้น แท้จริงแล้วกำลังบอกพวกเราว่ารอยแผลที่ได้เกิดขึ้นนั้น หรือรอยฟกช้ำดังที่กล่าวมาข้างต้นนั้นไม่ได้เป็นอันตรายเลย โดยผมจะขอยกตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 391 ที่มันเด่นๆมานะครับ หวังว่าคำพิพากษาเหล่านี้ที่ผมหยิบยกมา จะทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจเกี่ยวกับมาตรานี้มากขึ้นนะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 440/2530 จำเลยเพียงแต่ใช้มือตบตี และใช้ไม้ไผ่ผ่าซีกขว้างไว้ที่ผู้เสียหาย โดยไม่ปรากฏว่าไม้ไผ่ดังกล่าวนั้นมีขนาดใหญ่หรือเล็กเพียงใด บาดแผลที่ผู้เสียหายได้รับนั้น เป็นเพียงรอยถลอกไม่มีโลหิตไหล ส่วนอีกแห่งหนึ่งนั้นได้มีอาการบวมและเจ็บ และสามารถรักษาได้หายภายในเวลา 5 วัน ซึ่งเป็นการคาดคะเนของแพทย์เท่านั้น ซึ่งความจริงแล้วอาจจะหายเป็นปกติภายในไม่กี่วันก็ได้ จำเลยคงมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 391 เท่านั้น ต่อมาตัวอย่างฎีกาที่ 2 นะครับ ซึ่งตัวอย่างฎีกานี้เนี่ยเป็นตัวอย่างฎีกาที่น่าสนใจไม่แพ้กับเมื่อกี้เลยนะครับ โดยจำเลยได้ใช้มีดขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ยฟันกลางหลังของผู้เสียหาย ซึ่งบาดแผลนี่ไม่ลึกและก็ไม่ร้ายแรง และการที่จำเลยได้ใช้มีดไปฟันที่กลางหลังของผู้เสียหายนั้น โดยบาดแผลนั้นก็มีโอกาสที่จะไปโดนอวัยวะสำคัญได้ก็ถือได้ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นเจตนาทำร้ายร่างกายนั่นเองครับ โดยคำพิพากษานี้คือ คำพิพากษาฎีกาที่ 5744/2555 โจทก์ร่วมที่ 3 จำเลยใช้มีดแทงและฟันโจทก์ร่วมที่ 3 ตามโอกาสเนี่ยไม่ได้อำนวยว่าจะเลือกแทงอวัยวะส่วนที่สำคัญของร่างกาย ทั้งมีดที่ใช้แทงและมีดที่ใช้ฟันไม่ใช่มีดขนาดใหญ่ แม้บาดแผลที่โจทก์ร่วมที่ 3 ถูกฟันด้านหลังยาวสะบัดขวาถึงเอวด้านซ้าย 50 เซนติเมตร แต่ก็ลึกเพียง 0.4 เซนติเมตรเท่านั้น แสดงว่าบาดแผลนั้นก็ไม่ใช่บาดแผลร้ายแรงแต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้จำเลยกับพวกจึงมีเจตนาทำร้ายร่างกายโจทก์ร่วมที่ 3 เท่านั้น เอาล่ะครับ ดังตัวอย่างที่ผมได้ present ไปข้างต้นเนี่ย ผมได้ present อย่างละเอียดและอธิบายครบถ้วนทุกขั้นตอน ทีนี้มีนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจไหมครับ ยกมือถามได้เลยนะ อาจารย์ครับ ผมขอตัวอย่างเพิ่มได้ไหมครับ ผมยังงงๆในเรื่องบาดแผลครับอาจารย์ โอ้ ได้เลยครับเด็กชายตูบ ถ้างั้นอาจารย์ยังมีอีกหนึ่งฎีกาอีกอันหนึ่งนะ ที่มีความแตกต่างพอสมควรจากอันที่อาจารย์ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะ แต่ก่อนที่อาจารย์จะเอาฎีกาอีกอันมาอธิบายเนี่ย อาจารย์ขอพักเบรกสัก1 ชั่วโมงนะนักเรียน อาจารย์อยากให้นักเรียนเนี่ยไปพักสูดอากาศก่อนนะครับ เพราะอาจารย์เชื่อว่านักเรียนบางคนคงเหนื่อย เอ้ย ไม่ใช่ คงหิวข้าวแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย ตอนเที่ยงกินอะไรดีนะ กินข้าวมันไก่ป้าเชงดีกว่า เจ้า เฮ้ย นี่แกเด็กหัดเดินหรือไง โธ่ผ่าสิ ไอเรากะแค่เดินมากินข้าวมันไก่ป้าเชงแบบชิวๆ โอ้ยนี่ช่วงพักเที่ยงนะเนี่ยยังก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกเหรอ งั้นแอบดูสักหน่อยก็ได้คงไม่เสียหายหรอกมั้ง หัดเดินดูตามาตาเรือสิจู่ๆเดินมันชนแล้วยังไม่ขอโทษอีกนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อาจารย์มาทำอะไรที่นี่ ไม่ใช่สิ อาจารย์มันอยู่นี่ได้ไง ตะกี้อยู่ที่ห้องยังเรียนอยู่เลยนะ วาร์ปมาแล้วไงนี่อาจารย์แต่ช่างมันเถอะ เฮ้ นี่อะไรของพวกนายเนี่ยฉันก็ขอโทษแล้วไงรีบๆออกไปให้พ้นทางเลยนะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 391 ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
อาจารย์ครับ อาจารย์เป็นไงบ้างเนี่ย เมื่อกี้ผมเรียกตำรวจมาเอง เอ๊ะ โอเคครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ อาจารย์จะมีแบบฝึกหัดนะครับ โดยจะสุ่มถามรายบุคคลแล้วกันนะ เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนปล.ใครพร้อมที่จะตอบก็สามารถชิงยกมือก่อนได้เลยนะ อาจารย์อนุญาต โจทย์ข้อแรก นายกต่อยหน้านายขออย่างแรง จนทำให้เป็นแผลฟกช้ำ โดยรักษา3วันหาย เข้าหลักเกณฑ์ตามมาตรา 391 หรือไม่ ใครดีนะ เอาเป็นคาซึมะตอบละกัน ตอบเลยคาซึมะลุกขึ้น โอเคครับอาจารย์ ผมขอตอบว่าการที่ใบหน้าของนายขอเป็นแผลฟกช้ำรักษา3วันหาย ยังไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ดังนั้นนายกเนี่ยจึงมีความผิดฐานใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจตามมาตรา 391 ครับ โอ้ เก่งมากเลย อาจารย์ตบมือให้เลยนะครับ รับไปเลยครับ1คะแนนฟรีๆ จากอาจารย์ แฮมบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่าคิดว่าคนที่ถูกเรียกให้ยืนเนี่ยเพื่อตอบคำถามนั้นโชคร้ายนะ เพราะว่าการที่อาจารย์เรียกให้ยืนก็จะได้คะแนนพิเศษแบบนี้ไงล่ะ ดูคาซึมะเป็นตัวอย่างสิเขาตอบได้เขาก็ได้คะแนน งั้นต่อไปข้อ2นะ นายกต่อยหน้านายขออย่างแรง ทำให้นายขอนั้นตกใจสลบไปชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็หายเป็นปกติ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ใครตอบดีเนี่ย เฮ้ย นางสาวเอมิเลียเหรอ ได้เลยครับ คุณครูอนุญาตนะ เธอทำตามกติกาในการยกมือขึ้นตอบ อาจารย์ไม่ว่าหรอกเอาละ เชิญตอบคำตอบของเธอมาได้เลย นางสาวเอมิเลีย
หนูขอตอบนะคะ การที่นายขอตกใจสลบไปเพียงชั่วครู่ ยังไม่ถึงขนาดถือว่าเป็นอันตรายแก่จิตใจ นายกจึงมีความผิดตามมาตรา 391 ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ อี รับไปเลย1คะแนนนะครับสำหรับน้องเอมิเลีย คำถามเราคงยังง่ายไปสินะ คำถามพวกนี้เนี่ย ถามกี่ครั้งกี่ครั้งเด็กก็ตอบได้หมดเลย ดูท่าเราจะประเมินความรู้เด็กพวกนี้ต่ำไปจริงๆนะ เอาละ ท่านคำถามต้องยากขึ้นอีกสินะ งั้นต่อไปข้อ3 นายก็ใช้มีดสปาต้าแทงนายขอเข้าตรงที่น่องขา1ครั้ง เป็นแผลลึก1เซนติเมตร และมีโลหิตไหลนะครับ อีตรงตามแผน นี้ก็เงียบมาสักพักแล้วแปลว่าไม่มีใครตอบได้สินะ เอาล่ะ งั้นอาจารย์จะสุ่มถามนะครับ สุ่มใครดีเนี่ย นั้นเอาเป็นเด็กหลังห้องละกันนะ เขาว่าเด็กหลังห้องนะมันเด็ด เธอนั่นแหละไอหัวโล้นๆน่ะ ฮะ ผมนะครับ อาจารย์ ใช่แล้วล่ะ นายไซตามะ ยืนขึ้น ถ้างั้นผมขอตอบว่า บาดแผลที่นายขอได้รับนั้น ถือว่าถึงขั้นเป็นอันตรายแก่กายแล้วครับ ดังนั้นนายกจึงมีความผิดตามมาตรา 295 ไม่ใช่มาตรา 391 อีกทั้งมาตรา 295 เนี่ยยังเป็นมาตราที่มีความผิดในทางตรงกันข้ามกับ 391 เลยครับอาจารย์ ผมตอบถูกใช่ไหมครับ ว้าว เก่งมากเลยครับ นายไซตามะ แหมแหม ออดดังพอดีเลยนะ เอาเป็นว่าอาจารย์ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นักเรียนทำตัวน่ารักมากเลยนะ อาจารย์อยากจะให้นักเรียนเนี่ยรักษาระเบียบวินัยแบบนี้ต่อไปทุกคาบนะครับ